สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพบกับช่องหลานยายบัว Channel จ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าจ้ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา คิดอยากกินข้าวปุ้นพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแบบลาวๆ เฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่น้ำยาปลาทูพี่น้อง เฮาก็ตำเครื่องใส่กันแล้วเรียบร้อยแม่นบ่ ใส่ทุกอย่าง หัวหอม กระเทียม บักพริก เนื้อปลาทู ตำใส่กันจ้ะ ลาวๆ จ้ะพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาแดกจ้ะ นี่ต้มอยู่ท่ง ต้มใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ใส่ มีอันนั้นนำจ้ะ มีน่องไก่นำ นี่ ง่ายๆ จ้ะพี่น้อง มันหาเครื่องได้ส่ำนี้เนาะ อยู่ท่ง เฮาก็เฮ็ดแบบฟ้าวๆ จ้ะ ยามเที่ยงเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศตอนเที่ยง เฮ็ดแบบง่ายๆ จ้ะ พอเฮาตำแล้วแม่นบ่ เฮาก็เอาเครื่องลงไป ใส่ได้เลยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟ เพราะว่าเฮาปรุงแล้วเนาะพี่น้อง หม้อนี้เฮาสิปรุงแล้ว เฮาก็ขวดใส่จ้า เฮาก็ขวดใส่เลยจ้ะ น้ำยาลาวๆ นะจ๊ะ วันนี้เราทำแบบลาวๆ ทำแบบน้ำปลาแดกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่หยังมากมายแม่จ้ะ ใส่แบบน้ำปลาแดกกับน่องไก่แล้วก็ปลาทูจ้ะพี่น้อง ง่ายๆ มันเดือดโดนเติบแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิปล่อยให้มันเดือดๆ อีกเทื่อหนึ่ง เฮ็ดเป็นน้ำยาลาวๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง อาจสิบ่เข้มข้นปานใด แต่ว่าก็รสชาติแซ่บเวอร์เนาะจ้ะเนาะ อยู่ท่งจ้ะ บรรยากาศยามเที่ยงพี่น้อง เฮาก็ต้มมาได้พักหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายบ่ทันบ่หั้น ถ่ายทำไม่ทันนะจ๊ะ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอน น้ำยาสูตรของอีฉันเองนะจ๊ะ นี่เฮาก็ใส่น่องไก่ลงไป เฮาอยากกินหยังเฮาก็ใส่ลงไปจ้า ใส่ปลาทู เนื้อปลาทูจ้ะ ง่ายๆ น้ำปลาแดก ตามใจชอบเลยจ้ะ ปรุงด้วยรสดี ผงชูรสลงหยังก็ว่าไป อื้อหือ น้ำยาคือแบบเลิศ กลมกล่อม กลมกล่อมมาก คือว่าต้ม เฮาต้มโดนเติบแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว น่องไก่ก็เปื่อยๆ เบิ่งใส่เบิ่ง น่องไก่คือเลิศนะ แซ่บลาวๆ จ้ะพี่น้อง แล้วค่อยไปใส่พริกป่นหรือว่ารสชาติเพิ่ม ถ้าเฮาบ่พอใจอิหยัง เฮาก็เติมใหม่ได้จ้ะ แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดแบบลาวๆ น้ำปลาแดกจ้ะพี่น้อง ตำเนื้อปลาทูใส่สองโตเนาะจ้ะเนาะ มันอยู่ท่งมันก็ได้ส่ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง กับบรรยากาศยามเที่ยงจ้ะ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่า อยู่ท่งอยู่ท่าจ้ะ คิดอยาก คิดอยากข้าวปุ้นพี่น้อง นี่จ้ะ ง่ายๆ จ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังยากยุ่งยาก ขอมีแค่หม้อใบเดียว ก่อเตาขึ้น วิชาลูกเสือเต็มๆ เลยวันนี้ เฮ็ดอยู่ท่งอยู่ท่าเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ถ้ามันเดือดหน่อยหนึ่งพี่น้อง ให้มันเข้าเครื่อง แต่ว่ารสชาติแซ่บ ถึงหน้าตาจะดูไม่แซ่บ แต่ว่ารสชาติแซ่บนะจ๊ะ เพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยแล้ว เฮาปรุงใส่ผงชูรส ใส่ปลาแดก ใส่รสดีจ้ะพี่น้อง ตามที่เฮามัก แล้วก็ผู้ลางคนเขามักเผ็ด เขาก็สิไปเติมเองจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง เฮ็ดแบบรสชาติแบบกลางๆ ไว้ สำหรับเด็กน้อยก็กินได้ ผู้เฒ่าก็กินได้แหมจ้ะ กับอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะจ้ะเนาะ ให้ชมบรรยากาศที่ทุ่งนาของอีฉันเองเจ้าค่ะ อยู่ฮ่มจ้ะ มื้อนี้อยู่ฮ่ม นั่งอยู่ฮ่มไม้ ลมก็ดีดีดอก นี่จ้ะ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่า มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดคิดอยากก็ออกมากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ น้ำยาขนมจีน น้ำยาลาวจ้ะ <laughs> สงสัยน้ำสิหลายแน่ แต่ก็บ่เป็นหยัง ซาวน้ำปลาร้า น่องไก่ก็มี น่องไก่ก็มี เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ ให้มันอ่อๆ จักหน่อย เฮาจะค่อย แต่ว่าซีมเบิ่งแล้ว แซ่บแล้ว น้ำยาลาวปลาทู ใส่น่องไก่นะจ๊ะ พอมันเดือดได้พักหนึ่งแล้ว เฮาก็โรยต้นหอมที่หั่นไว้ได้เลย นี่ ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ต้นหอมลงไปแล้วคน คน คน คนลงไป โอ้ย น่ากินจังเลย ใส่ต้นหอมลงไป ทำไมน่ากินอย่างนี้ล่ะ โอเค ไปซิมอีกรอบนึง แซ่บคัก พร้อมเสิร์ฟเจ้าค่ะ เฮาก็ตักขึ้น เราก็ตักขึ้นเลย โอ้นั่น ตะไคร้เราไม่กินแล้วก็เอาออก เดี๋ยวได้ฮ้อน <laughs> แป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ นี่ หวดลงไปในข้าวปุ้น ผักก็อยู่ท่งนานี่แหละจ้ะ ผักเราก็ใส่เป็นผักบุ้งนาจ้า นี่พี่น้อง ร้อนๆ จ้ะ สดๆ ร้อนๆ กันเลยทีเดียว นี่จ้ะ พร้อมเสิร์ฟ นี่ ผู้ใดมักน่องไก่หลายก็ใส่ลงไปจ้า นี่ หวดลงไปติล่ะ แล้วก็หวดลงไปเลยสิคะ นี่ หน้าตาเป็นยังไง น่ากินไหมคะ นี่จ้า นี่ แหลกแน่บ่แน่ก็อย่ามันนะจ๊ะ เอาไว้เคี้ยว เรามีฟันกันอยู่ นี่จ้ะ หาดลงไปแซ่บๆ จ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า กับบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาจ้ะพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่แหละจ้ะ ยามเที่ยง ตอนเที่ยงกับเมนูขนมจีนน้ำยาลาว น้ำยาลาวปลาทูใส่น่องไก่แบบโพดโพ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ สู่ผู้สู่คนจ้ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป สำหรับวันนี้มาจ้ะ มากินนำกันจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ สู่ผู้สู่คน วาจาใดเว้าออกไปบ่ถืกบ่ควรบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะ มาแซ่บนำกันจ้า สู่ผู้สู่คนจ้า